สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับป้ากินข้าว กับเงียนมะเขือ มื้อนี้ ปิ้งไก่ ครับ อ่า มาเด้อมาเด้อครับ เงียนมะเขือ เงียนใส่ปลาทูด้วยครับนี่ เงียนมะเขือ ปิ้งโครงไก่ครับ <coughs> ปิ้งขายอยู่บ้านผมนะ <coughs> ซื้อมา เอาปิ้งขายช่วงนี้มื้อเช้าอะ ส้มปลาน้อยก็มีเด้อครับ <coughs> ซื้อมา ก็แซ่บอยู่ ส้มปลาน้อยซื้อมาแต่แถวใกล้ๆบ้านเท่านี้ บ่ได้แช่ตู้เย็นไว้ก็ย้านบูดนึง ผมก็จ้ำกินอยู่ กินกับพริกดิบ กินกับบักพริกดิบก็แซ่บแล้ว ส้มดีดี ซื้อมาถุงบักใหญ่ นี่ครับซื้อมาถุงละสิบบาทได้หลายหลายครับ ซื้ออยู่ใกล้หมู่บ้านแถวๆนี้แหละ ใกล้บ้านเกิดผมเขาขาย ส้มปลาน้อย ผมจำกินเกือบซุมื้อ จำกินซุมื้อก็แซ่บไปหน้าแฮ่งกินซุมื้อแฮ่งอยาก <laughs> ส้มปลาน้อย อันประเภทของดิบๆนี่พวก คนคือกินแซ่บดีเถอะบุ บางคนก็ว่าคือขี้เดียดคือบ่กล้ากิน <laughs> บางคนก็ว่าย้านเป็นโรคเป็นภัยวะ ย้านเป็นพยาธิวะ ก็ยังเนื้องัวกันในคันกินดิบๆมันก็แซ่บอยู่กินพวกก้อยพวก มันกินไปจนชินจนชินอีหลีมันก็แซ่บ คน บ่เคยไปกินบัดบ่อยากกิน อยากกินแต่ของสุกๆ ของผมมันกินแบบ สมฐานะซื่อ บ่ได้เอาหรูหราปานใดดอกครับ เราสมกับ เรามีเงินส่ำใด เรากินส่ำนั้นซื่อ ไปเบิ่งช่องคนอื่นเขากินกันมีแต่แบบรุ่นแนวแบบ แซ่บๆ <laughs> คักคักคักกว่าผมอีกครับ แต่ก็ลงทุนหลายครับ ซุมนั้น <coughs> แลกเปลี่ยนนำกันสิ สร้างรายได้มา ได้กำไรส่ำใด แต่ผมคือกันเดะคันบ่ได้กำไรมาก็บ่คุ้มครับ ก็บ่เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดปานใด ยังบ่มีอารมณ์เฮ็ด คนที่ด่าก็มีแต่อยากยุบผมออกไปจากโลกออนไลน์ อยากเฮ็ดให้ผมเสียหาย บ่อยากเฮ็ดให้เข้ามาในสังคม YouTube คนที่เขาด่าผมก็ดี เราก็บ่ได้เฮ็ดผิดหยัง แต่เขามาด่าเรา แค่ถ่ายคลิปให้คนเบิ่งซื่อก็ด่า <laughs> เว้าไปว่าเราเป็นบ้าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ไป <coughs> ผู้ใดอด ยอมรับคอมเมนต์ได้ซั้นมีความ บ่ถือสาได้นี่ผมว่าเก่งคักอยู่ดอก เฮ็ดช่อง YouTube ครับคันบ่ถือสาคน <coughs> คอมเมนต์มาด่า แต่มันก็อดยากบางคนอารมณ์เสียเขาก็ด่าคืน บางช่องก็ดี มันก็ปล่อยวางบ่ได้ ผมเฮ็ดมาสี่ปี บางคนก็ว่าว่าบ่มีคอนเทนต์หยังหลายแบบ ตลกอิหยังก็บ่มีเฮฮาก็บ่ค่อยมี ก็สิเอาหยังหลายแท้ว่าซั้น เงินเงินเดือน อยู่ดง YouTube ก็ด โอ้อย่าว่าผมได้ทุกเดือนนะครับบางเดือนผมก็ได้บางเดือนก็บ่ได้เลย คันมื้อเดือนใดผมบ่ได้ผมบ่เฮ็ดเลยผมเซาลง ต่อยาว คันยอดวิวน้อยอีหลีก็บ่ได้เงินอีหลีล่ะครับ ก็สิได้หยุดไปดีบ่ดีต่อไปโดนโดนอาจสิได้ขายช่องถิ้มหมดนั่นล่ะ อาจสิได้เซาเฮ็ด YouTube ไปเลย เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้ ปัญหา มันหลาย หลายอย่าง ถ้าผมเฮ็ดผมก็ต้องเฮ็ดแนวสิ่งที่มีประโยชน์ คนเฮ็ด YouTube มันก็ต้องเฮ็ดแนวสิ่งที่มีมีประโยชน์ เกิดประโยชน์ ต้องได้เงินได้หยัง ครับ คันบ่เกิดประโยชน์ว่าหยังเขาก็บ่อยากเฮ็ดปานใด เฮ็ดไปแล้วว่า บ่ได้เงินจาก YouTube บ่มีรายได้ บ่มีอารมณ์เฮ็ดเดะบัดนี้ ก็บ่อยากลงคลิป จั่งซี้นะครับ แล้วแต่แฟนคลับเขาสิสนับสนุนเรา น้อยหลายส่ำใดเราก็ เพิ่นสิเบิ่งให้เราหลายน้อยส่ำใดก็บ่ได้บังคับเพิ่นดอกครับ ขึ้นอยู่กับเขาเจ้า เขาก็สิบ่มีอารมณ์เบิ่งนำเราแหน่นะ เพราะว่า เราบ่มีความสุขแหน่ การอยู่การกินลำบากต้นทุนน้อยแหน่ คนเบิ่งบางคนมันก็บ่มีอารมณ์เบิ่งนำเรา มันก็ไปเบิ่งช่องใหม่หรือว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่หรูหราบ่เป็นตากินบ่เป็นตาแซ่บแหน่เพิ่นก็บ่อยากเข้ามาเบิ่ง จัดผักจัดหยังบ่สวยงามบ่ ตระการตาบ่นั่นนะครับบ่ถูกใจเพิ่น บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็เลยบ่อยากเข้ามาเบิ่ง มันก็จั่งซี้ก็มี <coughs> คนมัน คนเบิ่งรายการมันนั่นความคิดมันหลายแบบ มันบอกบ่ถูกครับ ก็เขาเจ้าสิบ่อยากเข้ามาเบิ่ง หรือว่าเพิ่นบางคนอาจจะมักตลกเฮฮา ขบขันไป แต่ว่าคันมุกตลกแหน่ เราก็บ่ได้ ช่องผมก็บ่ได้ส่งเสริมปานใดครับเพราะว่าเราจัดการกินแบบ เอาชีวิตแบบสมจริงไปเลยนะครับ มีหยังเปิดใจมีหยังเว้าไปเลย มันก็เฮ็ดให้เราสบายใจ เรา คนมันกลั่นแกล้งกันหลาย เฮ็ดบ่ดีนำกันก็หลายเราอย่าไป คันเรา รู้จักวิธีแก้ปัญหานะ ก็แก้ได้ครับแต่บางอันอาจสิแก้บ่ได้ซะเลย แก้ยาก เพราะว่ามา มานี่หลงหลงป่าหลงแดนแล้ว การเฮ็ด YouTube มันต้องคิดคำนวณครับ ก็มีคนถามผมหลายอยู่อยากเฮ็ดช่อง YouTube คือจั่งนายอั๋น เฮ็ดจั่งใด อยากสร้างรายได้เฮ็ดจั่งใดก็ถามได้อยู่ครับ ผมก็ตอบให้ฟังอยู่ การที่เฮ็ดน่ะก็ต้องตั้งต้นแต่ทีแรก คันเราเฮ็ดมาแล้ว ก็ถูกคนด่าคนร้ายมา มันเสียหายเรามามันก็ยากมันแก้ปัญหายากทีหลัง คันเราต้องตั้งต้นทีแรกเราต้องคิดก่อน ก่อนสิเฮ็ด YouTube เราต้องคิดเบิ่งว่าคนสิด่าบ่คนสิร้ายบ่คนสิหยังบ่ เราต้องคิดตั้งต้นแต่ทีแรกก่อนครับก่อนเราสิเฮ็ด คันคำนวณว่ามีคนด่าแน่นอนเฮ็ดคลิปบ่ถูกใจคนบ่สวยงามบ่หยัง บ่ต้องเฮ็ดซะเลยครับคันย้านถูกคนด่าเราต้องกะ เราต้องกะ มีการกะไว้แต่ล่วงหน้า กะคำนวณเห็นบ่คือจั่งผมเฮ็ดไปจั่งซี้เฮ็ดแบบเฮ็ดไปสบายสบายเลยเฮ็ดแบบ ถ่ายกินกับข้าวกับน้ำให้คนเบิ่งอะ มันได้กินแซ่บอิ่มท้องอิ่มไส้ตื่นแต่เช้ามาเราก็ต้องกินอยู่แล้วเราต้องเฮ็ดแบบง่ายง่าย ผมก็เลยต้องถ่ายคลิปกินข้าวซุเรื่อย มันเป็นการมีความสุขกับการกินเฮ็ดให้เราได้กินแซ่บพร้อมอิ่มพร้อม บ่ต้องได้ลงทุนหลายเท่าเฮ็ดคลิปไป เที่ยวนำต่างจังหวัดนะบ่ต้องไปลงทุนขนาดนั้นก็ได้ เอาแบบประหยัดประหยัดง่ายง่าย แต่การคำนวณผมที่แรกอะที่ผมเฮ็ด YouTube มาสี่ปีแล้วนะ ผมตั้งต้นที่แรกเฮ็ดผมบ่ได้คำนึงถึงคนสิด่าบ่ด่า ผมบ่รู้ คือความสับเพร่าของผมเอง ผมเลยเข้ามาเฮ็ด อันนี้เว้าให้ฟังนะครับ คือเว้า เปิดใจให้ฟังถ้าคนอยากฟังความคิดเห็นผมอะนะ คือบ่ได้กะไว้ คือบ่รู้ ว่า สังคมโลกออนไลน์เป็นจั่งใด YouTube เป็นจั่งใดมีสิมีคนด่าบ่ด่าผมบ่ค่อยสนใจด้านนี้ มันเป็นความสับเพร่างี่เง่าของผมผมมาเฮ็ดเอง ถ้าผมรู้จักว่ามีคนมาด่าผมสิบ่เฮ็ดแต่ทีแรก แต่นี่นึกว่าสิบ่มีคนด่าเลยเฮ็ดเข้ามาก็ ก็ถ่ายคลิปมาก็เรื่อยเรื่อยเห็นแต่คนเข้ามาด่าด่าเรื่อยเรื่อยจั่งซี้มันแบบเอ้อมันเป็นหยังคือด่าเราได้จั่งใดเราคือบ่ได้เป็นบ้าเป็นป่วง <laughs> คือบ่คือเป็นคนดีมันก็ว่าเราเป็นบ้า มันเว้าขึ้นมาได้จั่งใด นี่เราก็บ่ได้เฮ็ดผิดหยังเดะแต่ว่าถ้าไปด่าช่องคนอื่นมันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะ เขาสิคิดจั่งใดนำ ต้องระมัดระวังจักหน่อยครับ คนเฮ็ด YouTube อย่าไปเฮ็ด กัน ย้านคนด่า คันเฮ็ดบ่ถูกใจนิดเดียวถูกด่า มันก็บ่คุ้มบ่คุ้มกับหยังบ่คุ้มกับมันบ่สบายใจ คนเฮ็ดช่องก็บ่สบายใจเพราะว่าถูกคนคอมเมนต์ด่าคือกันกับผมนี่ผมบ่ผมบ่ถือสาเด้ ว่าผมก็โดนมาก็หลายอยู่ บางเที่ยผมก็ปิดคอมเมนต์ไว้ บ่ให้คอมเมนต์เข้ามา ก็ปิดกั้นไว้สบายใจกว่าแต่ว่า มันด่าเรามันก็เกาะกระแสไปนำมันเฮ็ดให้เราดังไปนำน่ะแต่ว่ามัน ดังแนวทางที่ว่าดราม่าดราม่าทาง อันนี้ คนโทรมาก็มีครับ โทรมากวนก็หลายก็บางเที่ยผมก็ซังก็ <laughs> บล็อกสายไว้ <laughs> บ่ให้โทรมาอีก บล็อกเบอร์ไว้ ขอบคุณที่รับชมครับก็มากินก็เราก็มีส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกันไว้ครับ คำนวณดีๆผู้ใดเฮ็ด YouTube กะคำนวณไว้ กะไว้แต่ล่วงหน้าก่อนสิเฮ็ดครับ คันย้านคนคอมเมนต์ด่าอย่าไปเฮ็ดครับ มันเป็นมาแล้วมันแก้ปัญหายากทีหลัง แต่ว่าแฟนคลับเขามาเบิ่งก็บ่น้อยคน เอฟ ซี มาเบิ่งก็หลาย บางเทื่อคอมเมนต์ด่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆนี่ยากอีก สิมาไล่ตอบไล่ตอบโอ้ยไผไปไล่ตอบได้คักปานนั้นเนาะ อ่า สิไปไล่ลบ <coughs> ไล่บล็อกกันก็ ใช้เวลา ครับเมื่อย <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมครับครับลาไปแล้วสวัสดีครับ